กี่คนนะครับกี่คนที่ออกมครับปริลสิรอนน้ให้ลูกให้อนหนึ่งสองสามสีหาค้ากโอ้ ออกก็สิบสองเด็กแต่เราเล็กน้อยเราซด้นโอเปลแล้วแต่น่งยังไะกันรุนนี้เลยซิค้นโอเลยซิค้นยังพอหั้หันหน้ามาก้องหน่อยนิดเดีเข้าไปเลยครับผมนะไป ข้างข้างบนมีโพงเหรอครับผมรอยสับอยู่ข้างในรอยลอยอเล็บขวดเลยแล้วเราจะเล็กนิดหน,นึ่มตัวนิ่มตัวนิ่มตัว,ตวใหญ่ไหมครับรูขนาดมาันป,ประมาณกีิโลได้ประมาณกิโลด้แล้วเราเนี้ยอันนี้คือต้นอะไรครับพี่ต้นประดู่ครับ ปลาดูแดงอะปลาดูเลือดนะดดดดยังเป็นอพานไลันมาเพิ่มอ้อันนี้อายุเยอะฮะน่าจะหลายร้อยอยู่ครับเนี่ยอายุประมาณกี่ร้อยครับผมก็ไม่แน่ใจ มาต้สี่ห้าร้ปีได้ก็ได้ครับสี่หปีเดี๋ยวตั้งเดี๋ยวตั้งสามเอาเอาสารมาเดี๋ยวนี้นอกไอนเออจะถูกสร็จกันเ้นมอญฟิปหอเียบ้านมันบิรตมันบ่มีนะกตะกา เหตุผลหนึ่งท so ี่เราจะประหนวกก็ผวว่าเราจะได้บล็อกสัตว์จะได้ไม่ลงมาตรงนี้ด้วยครับ